ดีจังเลยงั้นเดี๋ยววันนี้คืนนี้ขออาฝากตัวน้องแอดด้วยนะคะ พี่กำลังจะ retire ขอไปเป็นสลับเข็มฉีดยาไปแสดงละครแทนแล้วกันนะคะ
วันนี้พี่แอบอกมาดูแม่มอง
อ๋อเหรอคะได้เลย ไม่เป็นไรเอาพอดีน้องไก่ ไก่วรายุทธวิรินทจินดาชอบแอบมาที่นี่กับคุณประวิตรบ่อยที่บลาชิโอแล้วพอคุณประวิตรก็ นอนหลับแล้วก็ต้องบอกพี่อีทพาไปเที่ยวเกย์บาร์หน่อย <laughs> เราต้องแอบลักพาตัวเข้าไปนะคะ
ขอเชิญพี่อีทหน่อย
ขอไปเลยนะคะ
เชิญพี่แอดหน่อยพี่
ขอเรียนเชิญคุณน้องแอดนะคะ ไม่ทราบว่าคุณน้องแหม่มมาทราบชื่อจริงของคุณพี่แอดหรือเปล่าคะ
พี่ก็สงวนลิขสิทธิ์ สงวนลิขสิทธิ์
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะเราตัวอเหมือนกันนะคะ
ใช่ นี่
แล้วคือในเมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยโอเคคุณน้องแอดใช่ไหมคะพี่อีทนะคะแล้วน้องแหม่มนี่เป็นดารา แสดงในเรื่องของกองพันสันสาด้วยใช่ไหมคะต้องเปลี่ยนชื่อนะคะ ต้องรับเชิญก็ต้องเปลี่ยนชื่อเราของน้องแอดพี่อีท น้องแหม่มใช่ไหมคะก็ต้องเป็นน้องแอมนะคะ
น้องแอม
โอเคเราตัวอเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่สักหน่อย
แล้วคนนี้ก็ก็คือน้องอำเหมือนกันแต่ไม่ใช่อำแดงนะคะอำดำ
ผมไม่เป็นไออีเหรอ
อินอี
รายชื่อทั้งหมดอยู่ในนี้แล้ว
โอเคนะคะ นี่คืออะไรนะคะ
รายชื่อที่อยู่ในนี้
อ๋อทุกคนที่อยู่ในนี้นะคะ
พี่แอดเอามาฝากเพราะว่ามาฝากเยอะไม่ได้นะกระเป๋า
เน็ตแอลโอนอินไออันอดเอย
เรื่องนี้ผมเล่นเป็นปืน
เออพี่แอดพูดหน่อยพูดหน่อย
เอานะคะขอ
เสียงหน่อยมาที่นี่มีความรู้สึก
เรียนเชิญสวัสดีกับพวกเรานะคะที่นี่อบอุ่นมากเลยนะคะแต่ไม่อบอ้าวนะคะถึง
ค่ะเอ่อดีใจนะคะที่ได้มาเอ่อที่นี่นะคะก็โดย น้องแหม่มนะคะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ได้ไปเที่ยวหลายที่เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่ได้มานะคะก็พาลูกสาวมาด้วย
เถิบมาหน้าหน่อยไม่เห็นหน้าไฟไม่ส่องหน้าเออ
ค่ะค่ะก็น้องแหม่ม
ก็สัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ว่ามาที่ลาสเวกัสเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
มาครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองแล้วครั้งนี้ประทับใจแค่ไหนคะ
ก็ประทับใจที่ได้ไปเดินในเมือง
เต็มร้อยเลยจัดเต็ม
มาเต็มร้อยค่ะมาคราวที่แล้วไม่ได้เดินนะคะมาทำงานแล้วก็อยู่แต่ในใน
มามาที่คราวที่แล้วน้องดำบอกว่าวิ่งใช่ค่ะเพราะว่ามาทำงานก็ต้องวิ่งนะคะตามสเกจนะคะว่าต้องวิ่งนะคะมาคราวนี้ก็เลยมารับลมร้อนแล้วก็ได้โอกาสเดินทอดน่องใน downtown ของลาสเวกัสนะคะ ก็ แล้ว พวกเรานะคะ ที่มาต้อนรับ คุณน้องแอดเนี่ยนะคะ ซึ่งเราก็มาโดยการนำของน้องแหม่มเนี่ยนะคะทำให้เราได้รู้จัก ถ้าอยู่ที่เมืองไทยเราก็คงจะไม่มีโอกาส
ไม่มี
กระทบไหล่นะคะผู้จัดละครนะคะแต่
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
แต่มาถึงที่นี่แล้วเนี่ยนะคะแล้วก็อย่างน้อยนะคะพวกเราก็ดีใจเนาะว่าพวกเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะอย่างพี่วันนี้ คือ โอกาสก็คือ ขอสลัดเข็มฉีดยามาถือไมค์ร้องเพลงกับน้องๆหรือว่าต้อนรับใครอะไรนี้ก็มีความสุขแล้วนะคะก็
ขอบคุณมากนะคะทุกๆคน
ขอ
พี่
ค่ะ
ค่ะ
ฝากละครหน่อยวันไหนวันไหนค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ออกละครนะคะกองพันหรรษานะคะเป็นซิทคอมนะคะเกี่ยวกับทหารเกณฑ์นะคะเอ่อเป็นในแนวสนุกเฮฮานะคะเบาสมองนะคะก็จะเอ่อตอนนี้ on air อยู่แล้วนะคะเอ่อน้องแหม่มก็เล่นตอนหกในในตอนชื่อน้ำตาจากก้าน
แต่ว่าไปดูที่ย้อนหลังจะเป็นครั้งที่สิบ
นะคะ ย้อนหลัง ไม่ใช่สิบกรกฎาคม
ไม่ว่าไม่ว่าเวลาจะไปดูตอนสิบวันนี้ไปดูที่ที่วัดตอนสิบ
ตอนสิบ
แล้วตอนต่อไปจะมีน้ำตาจ่าโทไหมคะ จะได้ เดี๋ยวจะซื้อตั๋วเครื่องบินให้น้องดำ
น้ำน้ำตาน้ำตาพี่เจไหม
ก็ก็ดีใจวันนี้ที่ไปที่วัดแล้วก็แม่บ้านใช่ไหมก็เปิดดูเปิดดู
ใช่ มาดู มาดู
โอ้ดีค่ะช่อง True ช่องเจ็ดนะคะ
นะคะ
วันนี้จะ
วัน พี่อาร์ตรู้ไหมวันเนี้ย
เสาร์อาทิตย์
วันเนี้ยมีคน บอกว่าแหม่มเลยอ่ะนางกำไรเธอไปทิ้งสามีกับลูกได้ยังไง
ค่ะดีใจที่ที่เออได้ดูกันนะคะก็จะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะเก้าโมงเช้าที่เมืองไทยนะคะ
เอาค่ะ ถ้าเก้าโมงเช้าเมืองไทยที่นี่ก็น่าจะเป็น ทุ่มหนึ่งนะคะทุ่มหนึ่งของที่นี่เป็นเก้าโมงเช้าแต่ถ้าหน้าหนาวก็จะต้องเป็น เก้าโมงเช้านี้ก็เป็นหกโมงเย็นที่นี่นะคะถ้าใครไม่ทัน
เดี๋ยวจะให้ว่าการเสียเวลาเนาะให้พี่แอดจัดเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
อ่า
โอ้โห ถ้วยใหญ่ๆกว่านี้มีไหมคะเนี่ยค่ะ
วี ไอพี
คุณคุณน้องโต้งคะเนี่ยโอ้โห
นี่ วี ไอ พี นี่ วี ไอ พี นะคะ คุณดำเอาดนตรีแบบตื่นเต้นหน่อยพี่เออกองพันหันษาน่ะ
ขอขอให้เราได้เธอ
วันนี้ถามไปแล้วเขาต้องเป็นผู้หญิง
อือหือ